สวัสดีครับ อ่า ผมช่างวัดเป็นผู้ถ่ายทำนะครับ วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่มันล้นออกนอกเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยี่ห้อ Aconatic นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รหัสเครื่องคือ เอ เอ็น พี เอ ซี ศูนย์ เก้า แอล นะครับ ตัวนี้เนี่ย ปัญหาของตัวเครื่องของตัวนี้ก็คือมีน้ำไหลเข้ามาใน blower นะครับ เวลามอเตอร์ทำงานก็จะตีน้ำนะครับ ไหลเข้ามาในนี้ ซึ่งปกติแล้วจะต้องไม่ไหลนะครับ ในส่วนที่จะต้องมีน้ำก็คือว่าตัวนี้จะมีน้ำจากด้านถาดด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วแอร์เคลื่อนที่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีมอเตอร์เป็นตัวปั่นน้ำนะครับ ไอ้ส่วนของตัวมอเตอร์เนี่ยนะฮะ จะปั่นให้น้ำมันระเหยนะครับ โดยที่ว่ามอเตอร์เนี่ยจะรับน้ำของน้ำน้ำของตัวแอร์นะครับ แล้วก็ปั่นสาดเข้าไปที่แผงคอยล์ร้อนนะครับ น้ำมันจะระเหยนะครับ แต่สำหรับรุ่น Aconatic เจ็ดพัน บี ที ยู เก้าพัน บี ที ยู จะต้องมีการปล่อยน้ำทิ้งนะครับ อันเนื่องจากว่าตัว Aconatic เจ็ดพัน บี ที ยู เก้าพัน บี ที ยู นั้นมันไม่มีมอเตอร์เป็นตัวปั่นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีการปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ลูกลอยตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวลูกลอยเป็นตัววัดระดับน้ำนะครับ มันจะทำการตัดนะครับ ปกติแล้วนะครับสำหรับตัว Aconatic เจ็ดพัน บี ที ยู กับ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ก็จะแนะนำให้ทำการต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ โดยถามว่าต่อที่บริเวณไหนก็จะมีสองท่อคือท่อบนกับท่อล่างนะครับ จะต้องต่อท่อทิ้งที่ท่อล่างนะครับ เพราะว่าน้ำมันระเหยไปไม่หมด ซึ่งปกติแล้วแอร์เคลื่อนที่ทั่วๆไปก็จะมีตัวมอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ เราไม่จำเป็นต้องต้องไปยุ่งกับระบบน้ำมันเลยนะครับ น้ำมันจะระเหยไปเอง โดยมีตัวมอเตอร์ปั่นน้ำเป็นตัวปั่นน้ำนะครับสำหรับรุ่น เจ็ดพัน บี ที ยู กับรุ่น เก้าพัน บี ที ยู Aconatic ไม่มีมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะระเหยไปไม่หมดนะครับ ก็จะระเหยไปส่วนบางส่วนนะครับ เท่านั้นเองนะครับ โดยการทำงานเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีแผงคอยเย็นด้านหน้ากับแผงคอยคอยร้อนด้านหลังนะครับ แผงคอยเย็นด้านหน้าจะรับน้ำที่มันที่มันมีการกลั่นตัวนะครับ ลงมาที่แผงด้านหลังนะครับ โดยที่ถาดด้านหลังเนี่ยจะเป็น ตัวที่รับน้ำของตัวแผงคอยล์ร้อน เพราะฉะนั้น แผงคอยล์ร้อนจะร้อน นะครับ อุณหภูมิจะสูงนะครับ พอมัน แช่อยู่ลงไปอยู่ในน้ำก็จะมีระเหยส่วนหนึ่ง นะครับ แต่สำหรับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอน้ำที่รับจากแผง คอยล์เย็นด้านหน้าเนี่ยรับมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย นะครับ มันจะมีรู สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีรูระบายเล็กๆอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับตัว เจ็ดพัน บี ที ยู กับตัว เก้าพัน บี ที ยู ตัวนี้รูนี้จะเป็นตัวรูที่ระบาย น้ำลงไปถาดด้านล่างนะครับ ซึ่ง น้ำส่วนหนึ่งที่แช่ที่แผงคอยล์ร้อน นะครับ มันก็จะระเหยไปส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะสู้ตัวที่มันมีมอเตอร์ที่มันมีลักษณะคือใบพัด ที่สาดเข้าแผงคอยล์ร้อนแล้วน้ำระเหยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารูสังเกตดูตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะมีรูระบายน้ำด้านในนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ ถามว่ารูตรงนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ ถ้ารูตรงนี้คุณใช้งานไปสักประมาณสักห้าเดือนหกเดือน เพราะรูตัวนี้มันเป็นรูไม่ใหญ่นะครับ รูตัวนี้มันจะระบายน้ำลงไปที่ถาดน้ำด้านล่างนะครับ ถ้ารูตัวนี้มันเกิดการอุดตันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ หมายความว่าถาดน้ำ ตรงนี้เนี่ยนะครับ น้ำมันจะล้นถาด นะครับ พอน้ำล้นถาดแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งคืออะไร ส่วนหนึ่งคือน้ำไหลออกนอกเครื่องนะครับ ใครเป็นกันไหม น้ำไหลออกนอกเครื่องแอร์นะครับ ปกติแล้วแอร์เคลื่อนที่จะต้องน้ำไม่ไหลออกนอกเครื่องแอร์ นะครับ เพราะว่ารูตรงนี้มันตันนะครับ วิธีการ แก้ไข ประเภท น้ำไหลออกนอกเครื่องแอร์ น้ำไหลเข้าไปในโบสำหรับรุ่น Aconatic ก็จะต้องทำการรื้อเครื่องนะครับ ถอดน็อต บริเวณ ตัวถาด คอยล์ร้อนนะครับ ก็จะมีบริเวณตรงนี้นะครับ ให้หมดนะครับ แล้วงัดแผงคอยล์ร้อนขึ้นมานะครับ หาลวดเล็กๆนะครับ แยงเข้าไปในรูบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เทสโดยวิธีการเทน้ำกรอกน้ำเข้าไป นะครับ นะครับ อ่ะ อันนี้น้ำไหลลงไปข้างล่างแล้ว ปกติตอนแรกน้ำไม่ไหลลงไปข้างล่างเลยนะครับ มันเพราะมันมีขี้ดินตันเข้าไปอยู่ข้างในอยู่ นะครับ อ่ะ อันนี้ไหลไปแล้วนะครับ ปกติแล้วมันจะไม่ไหลเลย นะครับ ก็ให้ใช้ลวดนะครับ เป็นตัวแยงเข้าไปนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำมันจะล้นถาดนะครับ พอน้ำล้นถาดแล้วเป็นยังไง นะครับ พอน้ำล้นถาดแล้ว น้ำมันก็จะไหลออกนอกเครื่อง นะครับ น้ำไหลออกนอกเครื่องหรือไหลเข้าไปใน blower นะครับ สำหรับใคร ที่ รื้อเครื่องไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการต่อท่อทิ้ง ถาดบน ย้ำนะครับย้ำสำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำไหลออกนอกเครื่อง นะครับ รูถาดด้านบนตัวนี้ก็จะตันนะครับมันจะมีรูถาดด้านบนตรงนี้มันจะจะจะไหลลงไปถาดด้านล่าง นะครับ ปกติแล้วแอร์เคลื่อนที่ไม่ต้องมีการต่อท่อทิ้งเลย นะครับ ถ้าใครยังไม่รื้อก็ รื้อแล้วงัดแผงรังผึ้งตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ ใช้ลวด แยงเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าใครไม่รื้อนะครับก็คงจะต้องต่อท่อทิ้งตัวนี้มีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรหรอก เพราะว่า Aconatic เจ็ดพัน บี ที ยู กับ เก้าพัน บี ที ยู ไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำปกติแล้วมอหน้าที่ของมอเตอร์ปั่นน้ำคือหนึ่งคือเป็นตัว ช่วยระบายน้ำ นะครับ เอ่อมีมอเตอร์ปั่นน้ำ นะครับปั่นน้ำในถาดน้ำเข้าไปที่แผงคอยล์ร้อนนะครับ หนึ่งคือช่วยในเรื่องของความเย็น สองช่วยให้น้ำระเหย น้ำมันไม่เสียเปล่า นะครับ โอกาสที่น้ำจะเต็มเครื่องจะตัดก็จะมีน้อย ยกเว้น ช่วงที่ฝนตก อากาศชื้นหรือหน้าหนาวนะครับน้ำปั่นไม่หมดก็จะมีการปล่อยท่อน้ำทิ้งบ้างนะครับ แต่สำหรับ Aconatic เจ็ดพัน บี ที ยู เก้าพัน บี ที ยู ต้องต่อท่อน้ำทิ้งตลอด เพราะส่วนใหญ่แล้วน้ำจะไหลไม่หมด นะครับน้ำระเหยบางส่วนครับเพราะว่า ถาดแผงคอยล์ร้อนมันแช่อยู่ในในในถาดน้ำด้านบน นะครับ สำหรับใครที่รื้อเครื่องไม่ได้นะครับหรือไม่กล้ารื้อและมีปัญหาน้ำหยดออกนอกเครื่องนะครับ ทำอย่างผมไม่ได้นะครับ มันมีรูตรงนี้นะครับตันนะครับทำอย่างผมไม่ได้ ก็ใช้วิธีการต่อท่อด้านบน นะครับถามว่าต่อท่อบนเราก็เป็นวิธีการลัดไงครับ เพราะว่าถาดด้านบนมันน้ำมันล้นถาดนะครับ พอล้นถาดปุ๊บมันก็ไหลออกนอกเครื่อง แค่นั้นเอง นะครับ ตัว Aconatic เอ่อ เจ็ดพัน บี ยู เก้าพัน บี ยู เป็นชนิดแผงคอย V-fin นะครับดูดมอมอเตอร์นะครับดูดลมจากด้านล่างขึ้นไป เลี้ยงแผงคอยโดยการแบ่งนะครับด้านหนึ่งเย็นด้านหนึ่งร้อน นะครับ อ่า ถ้าถ้าจะรื้อก็ก็ต้องงัดแผงตัวนี้ขึ้นไปนะครับรื้อเครื่องงัดแผงตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็ให้เห็นรูตรงนี้นะครับแล้วใช้ลวดเล็กๆเป็นตัวแยงเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเทสโดยวิธีการกรอกน้ำเข้าไปนะครับแล้วเราก็ดูน้ำว่าน้ำมันไหลไหม นะครับอันนี้น้ำไหลแล้วนะครับไหลลงไปถาดด้านล่างแล้ว นะครับ อ่า ก็สำหรับเรื่องของน้ำ หยดนอกเครื่องก็จะมี ก็จะมีเรื่องฐานน้ำด้านบนตันนะครับ อันนี้นี่ทุกยี่ห้อเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ปกติแล้วน้ำจะต้องมาหยดนอกเครื่องนะครับ ทุกยี่ห้อก็จะเป็นเหมือนกันหมด ก็จะมีถาดน้ำสอง สอง สองตัวนะครับ ถาดบนกับถาดล่าง ถ้าสังเกตดูดีๆปุ๊บที่เอ่อทุกยี่ห้อก็จะมีรูระบายน้ำ ด้านบนกับด้านล่างเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาน้ำหยดนอกเครื่องนะครับ น้ำไหลเข้าไปใน blower นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะไม่มีทางหยดนอกเครื่องได้ เพราะว่ามันมีตัวลูกลอยเป็นตัวเช็คระดับของตัวน้ำ นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน มาแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องของรู ถาดน้ำด้านบนนะครับ เนเจอรัลก็มีเหมือนกันนะครับ ทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับ ประเด็นตรงนี้นะครับ ก็ใช้ลวดเนี่ยนะครับแยงเข้าไปนะครับ จะสังเกตเห็นเลยว่ามันจะมีขี้ดินอยู่นะครับ อันนี้ขี้ดินมันจะตันอยู่นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมช่างวัดครับผู้ถ่ายทำ นะครับ สวัสดีครับ